สวัสดีครับ นี่ก็เป็น สมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะครับอ่านะครับ เหมือนเดิมครับเราส่องเลยนะครับให้ เนื้อหาของ องค์พระเป็นผู้บรรยายนะครับเป็นผู้ให้คำตอบเรานะครับ นะครับนี่นะฮะลักษณะ นะครับ พวกนี้เรียกว่าเนื้อเน่านะฮะเนื้อเน่านะครับ สวยมากครับองค์นี้นะครับ ดูข้างนะครับโอ้โห ดูข้างนะครับ ดูหลัง ดูหลังนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่พอจะศึกษาสมเด็จมา พอสมควรเนี่ย นะฮะ ลงกล้ององค์นี้ให้ดูเนี่ยนะครับก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ ถึงทำไมถึงสวยนะฮะทำไมถึงสวยนะครับ พิมพ์เอ่ย นะครับมวลสารเอ่ยนะครับ ความความเก่าเอ่ยนะครับ นี่นะฮะ ผมบอกเลยว่าองค์นี้มา มาสวยจริงๆนะฮะสวยจริงๆนะครับ พระไม่เคยล้างนะครับพระไม่เคยล้างนะครับ นะฮะ โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งองค์ครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับผม